สวัสดีจ้า FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่จ้ะ มากินต้มก๋วยจั๊บใส่ข้าวนำยายจ้ะ ใส่ข้าวสวยนะคะ ใส่ถั่วงอกด้วยจ้า มาเด้อค่ะเด้อ มากินนำยายจ้า อร่อยอร่อยจ้า ร้อนๆ จ้า มาค่ะมา มาจ้า มาแซ่บๆ นำยายจ้ะ ต้มข้าว <laughs> ใส่ก๋วยจั๊บ เส้นโบราณ เส้นสั้นเนาะ ยายซอยเส้นสั้น ใส่ถั่วงอก ขนม 2 เม็ดยายกินแล้วเด้อ ธรรมดาใส่ข้าวเหนียว ค่อยเข้ากันจ้ะ น้ำกันสมัคร สีบ่งามนี่ใส่พริกดิบเด้อจ้ะ พริกดิบต้ม พริกหวานเย็น ยายไปยโส มื้อหนึ่งหั่น ยายไปติดใจพริก พริกสวน บ่แม่นพริกขี้หนูสวนเด้อจ้ะ เป็นพริกสวน คล้ายๆ มันจะเป็นหน่วยป้อมๆ หน่วยบ่ยาว หน่วยอ้วนๆ อู้ ตำส้มตำนี่หอมขนาด ตำถั่วก็แฮงแซ่บ ใส่แกงหน่อไม้แฮงหอม มาตำแจ่วคือสิแซ่บ เดี๋ยวแม่น้องพาวไปเที่ยวหน้าสิฝากลาวซื้ออยู่ จักครึ่งโล มันจะมีหน่วยแดง หน่วยดิบปนกัน หน่วยแดง หน่วยส้ม หน่วยดิบ หน่วยขาวปนกัน แต่หากหอมหอมจ้ะพี่น้องจ้ะ รู้สึกว่าอยู่หนองคายยังบ่เห็นมีขายนะ มันเป็นพริกท้องถิ่นเพิ่นแต่ว่าใส่แกงหน่อไม้แซ่บเด้อจ้ะแซ่บอีหลี ใส่แกงหน่อไม้เห็นบ่ยายติ๋วเฮ็ดทำซุปมะเขือน่ะ ที่ลงเงิน ช็อตน่ะ นั่นล่ะพริกนั่นล่ะแซ่บหอม ซุปมะเขือนี่ยายกินเบิดถ้วยหั่นเลยเด้อ มักบรรยากาศ แล้วก็ เพิ่นก็อยู่เขตอำเภอเมืองเนาะ ผักกฐินเพิ่นก็หลายหลายเป็นผักกฐินน้อยแต่ไม่มี บ่มีเพี้ย โอ้ยยอดนี่งามขาวสุรุ่ยสิริ ขึ้นเบิดทุกหม้องใดเป็นขี้ดินป่าผักกฐินขึ้นเบิดฮอดแถวหน้าโรงบาล เลาะหัวโรงบาลก็ขึ้นผักกฐินอีหยังมาหลายคักหลายแน่แท้อยู่ยโสธรแม่ติ๋วมักแล้วก็แซ่บเป็นผักกฐินน้อย หลายอีหลี บ้านแม่ติ๋วมีแต่ผักกฐินใหญ่ๆแม่ติ๋วบ่มักกินมันหยาบอันนั้นกลิ่นหอมหวานจ้ะในแก่มันก็แซ่บ มันบ่ผักปัง ที่แม่ติ๋วลงช็อตอันซุปมะเขือน่ะผักปังน่ะ เก็บอยู่เลาะหัว ตรงครัวนั่นแหละ ต้นใหญ่ๆเด็ดเอาดังโป๊ะๆน่ะเด็ดแล้วก็ล้างแล้วก็มาลวกบ่ได้ หดกับน้ำล้างถ้วยล้างชามเฮานี่ล่ะหด มันหนักงามแล้วก็บ่มีเพลี้ยบ่มีบงบ่มีแมง แซ่บผักเรื่องปลอดสารพิษ มาเด้อเห็นบ่เส้นข้าวเปียกยายติ๋วตั้งตัดสั้นจ้ะ ตัดสั้นซอยสั้น มันค่อยบ่ดีเข้าตา <laughs> แซ่บเด้อจ้ะ แล้วก็แม่ติ๋วไปเห็นคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งเนาะอยู่ในช็อตแม่ติ๋วจ้ะ ที่คลิปแม่ติ๋วต้มก๋วยจั๊บแล้วก็คนคนมากินก๋วยจั๊บเด้อนะเฮ็ดคลิปสั้นเนาะค่ะเนาะ น้องคนหนึ่งว่า ไม่น่ากินเลยว่าซั่น เพิ่นบ่เคยกินเนาะแม่ติ๋วก็อธิบายบอกเพิ่นว่า ไอ้ที่อร่อยนี่หมายถึงว่าเฮาชอบเฮามักกิน จ้ะคนไหนบ่เคยกินหรือบ่ชอบก็จะ บ่แซ่บ เพิ่นอาจจะบ่เคยกิน จ้ะ แม่ติ๋วก็เลยว่า ก็สิแม่นเพิ่นบ่เคยกินเนาะมันค่อยบ่เป็นตาแซ่บแต่คนเคยกินนี่โอ้เป็นตาแซ่บเด้อ ไปเบิ่งคลิปเขาเจ้ากิน แม่ติ๋วอยากก็มันนวดเฮ็ดกินโลดนะ แม่ติ๋วเป็น จั่งใดไปเบิ่งคลิปหมู่แล้วอยากเห็นกินก๋วยเตี๋ยวก็อยากก๋วยเตี๋ยว <laughs> เป็นคนเจริญอาหาร เห็นไข่เวียดนามก็อยากไข่เวียดนามนำเขาเจ้าเห็นเขาเจ้ากิน เห็นเขาเจ้ากินต้มเส้นก๋วยจั๊บอุบลนั่น อยากแต่ว่า โดยส่วนตัวแม่ติ๋วบ่มักเส้นเหนียวเนาะมันกัดขาดยากแม่ติ๋วก็มานวดเส้นเฮ็ดเอาจ้ะ ไปเบิ่งคลิปเพิ่นกินเย็นตาโฟก็อยากเย็นตาโฟนำเพิ่น แม่ติ๋วเนี่ยโอ้ มันเจริญอาหารไปหน้า ไข้ขึ้นไข้ขึ้น ยายติ๋วใส่ถั่วงอกนำเด้อจ้ะเด้อนี่ ใส่ถั่วงอกด้วย ให้มันเป็นคือก๋วยเตี๋ยว กระดูกหมูจ้ะพี่น้องจ้ะ แล้วกินเนื้อ ยาวแล้วพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวยายติ๋วกินคำนี้เราจะขอจบคลิปเด้อค่ะเด้อ ยายติ๋วขอจบคลิปก่อนพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ เลิฟเลิฟทุกคนจ้า บ๊ายบาย